โน้ต
แม่
นี่ฮะ โน้ตอยู่ห้องนี้เหรอลูก
คุณรออยู่ตรงนี้ก่อนนะคะเดี๋ยวดิฉันไปตามคุณปนดมาให้ค่ะ
นั่งก่อนดีกว่าครับ
เขาไปตามรถที่ไหนอะ
คุณโน้ตคะคุณแม่มาหาค่ะ
แม่มาหาเหรอคะ
ค่ะ
โน้ต
แม่
นี่ฮะ โน้ตอยู่ห้องนี้เหรอลูก แม่ถามว่าอยู่ห้องนี้เหรอ ทำไมโน้ตถึงอยู่ห้องนี้ เขาแกล้งโน้ตใช่ไหมนี่พ่อรู้เรื่องหรือเปล่า
ไม่เป็นไรครับรถอยู่ห้องนี้ได้
มันไม่ใช่ลูกถึงอยู่ได้แม่ก็ไม่ให้อยู่นี่ทำไมอ่ะบ้านหลังทั้งใหญ่โตไม่มีที่ให้อยู่แล้วหรือไงทำไมถึงต้องมาอยู่ห้องนี้
ห้องข้างบนกำลังเตรียมทำห้องให้ลูกคุณอรลินกับคุณเมธค่ะ
อรลินก็เลยไล่ลูกฉันมาอยู่ห้องนี้เนี่ยนะ โน้ตเก็บของลูกไป กลับบ้านกับแม่
ไม่ได้นะคะคุณเมธบอกให้รอก่อนค่ะ
แม่บอกให้เก็บของ
ครับ
คุณบัวแน่ใจใช่ไหมครับ
ฉันทนให้ลูกอยู่แบบนี้ไม่ได้หรอกค่ะ ว่าแต่ว่า ฉันต้องโดนคดีอะไรไหมคะเนี่ยถ้าฉันเอาลูกไปเลย
เคยมีคดีที่แม่ฟ้องพ่อข้อหาพรากผู้เยาว์ครับเพราะเขาเอาลูกกลับไปโดยไม่รับอนุญาต แต่พอศาลสืบความ ศาลก็ตัดสินให้พ่อพ้นผิด เพราะพ่อทำด้วยเจตนาที่ดีครับ
งั้นฉันจะพาลูกกลับไปเลยค่ะ ไปโน้ต
งั้นเดี๋ยวผมช่วยเก็บครับ
พวกคุณยังไปไม่ได้นะครับ คุณปรเมศจะถึงแล้วครับ
เฮ้ย
ยังไปไม่ได้ครับ
ปล่อย
นี่
บอกให้ปล่อยไง ปล่อย
บัว อย่าทำอย่างนี้เลยนะ ผมเข้าใจนะว่าคุณโกรธแต่ผมอธิบายได้อะ
งั้นก็อธิบายมาสิ ทำไม อธิบายไม่ได้ใช่ไหม ทำไมอะแม่ทำไมคุณถึงปล่อยให้ผู้หญิงคนนี้เอาลูกของเราไปไว้ที่ห้องคนใช้แบบนั้นได้ยังไง
ที่บัว
ห้องคนใช้ในบ้านฉันยังใหญ่กว่าบางห้องในบ้านเธอเลย
ไม่เอานะเลนครับ
แต่มันก็ไม่ใช่ห้องที่ลูกฉันควรอยู่
เธอไม่มีสิทธิ์มาโวยวายที่นี่นะเธอมาบุกรุกเข้าไปในห้องขนาดนั้นฉันควรจะแจ้งข้อหาบุกรุก
อย่าทำอย่างนี้
คุณปร
ด้วยซ้ำ
เลยครับเลน
เมศอนุญาตให้เราเข้าบ้านแล้วไม่ถือว่าเป็นการบุกรุกนะครับ
แม่อย่าว่าพ่อเลย พ่อช่วยโน๊ตแล้ว แต่
โน้ตลูก
เมธนี่คุณกลัวเขาขนาดที่คุณไม่กล้าปกป้องลูกตัวเองเลยเหรอ
อย่ากล่าวหาผมแบบนี้นะบัวผมก็รักโน้ตไม่น้อยไปกว่าคุณเมื่อคืนผมก็ไปนอนกับลูก
คุณมานอนกับลูกคุณมานอนกับลูกก็เพราะคุณเถียงเขาไม่ชนะสิคุณกลัวเขาใช่ไหมยังจะมาคิดว่าเป็นหนี้บุญคุณอีกเหรอไม่ละอายใจบ้างเลยหรือไงเมธฮะถ้าคุณกลัวเขาขนาดนั้นนะเอาลูกมาอยู่ด้วยทำไม
นี่หยุดนะบัว ผมไม่ได้กลัวใครทั้งนั้นแต่ว่าโน้ตทำผิดลิ้นเขาเลยต้องสั่งสอนโน้ตนิดๆหน่อยๆอ่ะ เพราะคุณต่างหากที่สปอยลูกๆถึงได้เป็นแบบนี้
นี่หยุดเดี๋ยวนี้นะอย่ามาว่าลูกฉันและอย่ามาโทษฉันด้วยนะทำไมมันน่าอายมากนะใช่ไหมที่คุณต้องยอมรับว่าที่คุณกลัวเขาเนี่ยก็เพื่อตัวคุณเองแล้วตอนนี้เนี่ยลูกก็ต้องมาเดือดร้อนด้วยอีกคนก็เพราะว่าคุณไงก็เพราะอนาคตของคุณคนเดียวอะเห็นแก่ตัว
บัว
ฉันจะเอาลูกกลับบ้าน ไป
ไม่ลูกต้องอยู่กับผม
ปล่อยนะ
นี่ขอร้องเถอะหยุดทำให้ทุกอย่างมันเป็นเรื่องใหญ่สักทีได้ไหม หยุด เข้าบ้านนะนด
ไม่
ไม่
ปล่อยลูก
ปล่อยโดนเจ็บนะ
มันเป็นเรื่องของครอบครัวคุณไม่เกี่ยว เข้าบ้านนด
ปล่อย
ผมบอกให้เข้าบ้าน
น้องเจ็บ
นดเข้าบ้าน
ปล่อย
เชื่อผมพ่อ